สวัสดีค่ะมาพบกับจันหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้จันหอมก็จะไปรับของที่ พี เอฟ ซี ใจดีจากไทยส่งมาให้นะคะ จันหอมก็จะไปกับเพื่อนนะคะ ค่ะไปกันเลยนะคะ นี่ก็คือหมู่บ้านไร้ไข่นะคะ เขาก็กำลังจะสร้างถนนใหม่ให้กว้างมากกว่าเดิมนะคะ
No ใจเต้นออกแบบ
ก็จะถึงในเมืองแล้วนะคะ
ประมาณเท่านี้ค่ะ
ก็จะมาส่งเพื่อนซื้อของก่อนนะคะ วีน่ารักมากเลยนะคะ มีแต่ของน่ารักน่ารัก เยอะเลยค่ะ ตุ๊กตาก็น่ารักจังเลยนะคะ ยางมัดผมน่ารักจังเลยนะคะ เลือกไม่ถูกเลย ไม่รู้จะเอาอันไหนนะคะ น่ารักมากเลย จะมาดูตลาดตอนเย็นนะคะ
มีของกินอะไรบ้างอ่ะ ไม้ก็เยอะมาก
ก็จะไปเที่ยวหนองตุงก่อนนะคะ เพราะว่ารถยังไม่มาถึงเลยค่ะ
อืมเสียงเก่าอันมันนานอ่ะเอาเลยโอ้ ไปซื้อน้ำใส่เย็นกินไหม
จันหอมก็จะมาซื้อน้ำชาเย็นนะคะ เขาบอกว่าแม่ค้า แม่ค้าสวยด้วยนะคะ
น้ำชาเย็นค่ะ
นี่ก็อร่อยนะคะ
สวยมากเลยนะคะ อากาศตอนเย็นนะคะ อันนี้เขาทุบออกจะสร้างใหม่นะคะ กับเพื่อนนะคะ สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็น่าจะได้ อ่ารถน่าจะมาแล้วนะคะ จันหอมก็จะไปเอานะคะ เมื่อกี้นั่งรอตรงนี้ก็นานแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปเอาของกันเลยนะคะ ถ้าเรามาก็ยังไม่ถึงนะคะ ต้องรออีก มาแล้วนะคะ รอตั้งนานกว่าจะมาถึง เฮ้ย
ก็ได้ของมาแล้วนะคะ อืม จันหอมก็จะมาแกะดูนะคะ แกะเลยนะคะ ตรงไหนอ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าตรงนี้ตรงนี้ยังไม่ได้โอเคไหลแล้วนะคะนี่นะคะ ไม้กันสั่นนะคะ ดูข้างในกันเลยค่ะ นี่เก็บตรงไหนอ่ะ อ๋อ จริงเหรอ ไม่ใช่ทางนี้นะ ผิดผิด อ๋อ ได้แล้วนะคะ ผิดแล้วผิดแล้ว นี่นะคะ โอ้โห น่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งมากเลยอ่ะ สีชมพูนะคะ น่ารักมาก สอง มันก็จะมี นี่แล้วก็ ที่ตั้งไล่นะคะ อันนี้ แล้วก็มี มีถุงให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสาย มีสายชาร์จด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรไม่รู้ คือยังไง เละหมดเลยค่ะ เจนก็มีเงินหนึ่งพันบาทนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้เขาใช้ยังไง น่ารักค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆนะคะ ต่อไปนี้ กล้องก็จะไม่สั่นอีกแล้วนะคะ ตั้งไลน์ด้วยนะคะ น่ารักค่ะ แล้วก็ ยัง โอ้ ยืดลายอีกด้วยนะคะ ก็จะมาใส่โทรศัพท์ดูนะคะ ก่อนอื่น ขึ้นปั๊บ ขึ้นปั๊บ แล้วก็ ปิดหูมาเลยนะคะ แล้วก็ใส่โทรศัพท์เลย ใส่โทรศัพท์เลยนะคะ แล้วก็ เปิดเครื่องค่ะ เปิดเครื่องตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ไฟมันจะออกเว็บๆนะคะ แตะหนึ่งครั้ง ก็ขอบคุณ พี เอฟ ซี มากเลยนะคะ ที่ สนับสนุนส่งไม้กันสั่นแล้วก็เงิน หนึ่งพัน บาทมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ จันหอมชอบมากๆเลยค่ะ ค่ะ ใครที่อยากส่งของไทยมาที่เชียงตุงก็สามารถส่งของมาทางเพจนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ค่าส่งก็ถูกด้วยนะคะ ค่ะก็ขอให้ พี เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ ทำงานอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้จันหอมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ